ส่งงานนะครับ Isuzu 3,000 นะครับ 2020 อันนี้มาอุด EGR นะครับ กับ รีแมพสเต็ปเริ่มต้นนะครับ 3,500 ก็ซ่าได้นะครับ ป้ายแดง มาติดตั้งวัดบูทด้วย วัดบูทหน้าขาวนะครับ อันนี้มีท่อออกท้าย ยางประมาณ 50 มีเป็นตู้ทึบนะครับ ช่างแอร์ซิ่ง ช่างแอร์ซิ่ง เบิ้ลตัดนะครับ เบิ้ลตัดหน่อย โอเคครับ เสียงตัดโคตรโหดนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนวิ่งนะครับ